ชอบมากประทับใจมากเลยค่ะ จมูกอะเข้ากับหน้ามากขึ้น คือแฟนก็บอกว่าเหมือนได้แฟนใหม่เลย ตอนนี้ก็กลายเป็น เอฟ ซี คุณหมอตุ๊กทั้งคู่เลยค่ะ พลอยแค่รู้สึกว่าจมูกอะเปลี่ยนรูปไปแล้วเพราะว่าพลอยอะทำมานานมากเป็นสิบปีแล้วจมูกเก่า นี้พอไปคุยกับเพื่อนค่ะ เพื่อนก็แนะนำมาก็เลยได้เข้าไปดูรีวิวของคุณหมอตุ๊กแล้วก็เลยถูกใจค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะก็จะเห็นคือคุณหมอเขาจะไม่ทำแบบจมูกรูปทรงเดียว เป็นแบบทุกคนก็คือรูปทรงเดียวอย่างเงี้ยไม่คือเขาก็จะแบบเคสต่อเคสแล้วก็ดูให้เข้ากับรูปหน้าค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอืมเลือกเลือกคุณหมอตุ๊กเนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่ทำนะคะรู้สึกว่าชอบมากประทับใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าจมูกอะเข้ากับหน้ามากขึ้น ไม่ได้แบบแหลมแล้วก็ไม่เอียง แล้วที่สำคัญก็คือจุดที่มีปัญหาคุณหมอแก้ให้หมดเลยค่ะ ที่คลินิกนะคะก็คือสะอาดแล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ รู้สึกแบบสบายสบายมากสบายใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจคุณหมอมาก คุณหมอนี่แบบน่ารักแบบใจดีมากเขาใจเย็นมาก แล้วก็มือมือเขาแบบเบามากอะ่ะ คือพลอยทำมาคือช้ำอะแค่ หนึ่งถึงสอง วันเองค่ะ หลังจากนั้นก็คือบวมเป็นปกติของแบบทำจมูกอยู่แล้ว แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ คุณหมอ คือแฟนก็บอกว่าเหมือนได้แฟนใหม่เลย ตอนนี้ก็กลายเป็น เอฟ ซี คุณหมอตุ๊กทั้งคู่เลยค่ะ